ว้าว เห็นแต่หลังคา สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ ช่องที่เด็ดเมืองไทย Channel ครับ แหมเราไม่ได้เจอกันนานเลยครับ วันนี้พามาดูคูโบต้าครับ L5018 SP ครับบุกป่าครับเห็นแต่หลังคามาตุ้มๆตุ้มๆเลยเห็นไหม ตกคลองซะเนาะตกคลองซะเนาะ ฝั่งนี้เป็นคลองนะครับในฝั่งนี้เป็นคลองครับ ทดสอบใบพานครับผาน CMT ใบจักร กับรถพีครับผมโอ้ตกคลองซะเนาะหัวหน้า คันนี้มีเทอร์โบนะครับเทอร์โบนี่เสียงวีดอย่างเดียวครับไม่มีปู้นะ โอ้คืออยู่ด้วยละเอา เฮ้ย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  รถคันนี้2-3 ปีครับ3 ปีเพิ่งจะได้800 กว่าชั่วโมงครับคันนี้ โอ้กระแดดร้อนมากเลยนะ ใบจักรนะครับ CMT ใบ24 นิ้ว6 ใบครับ ดูเสียงเทอร์โบพอนะเป็นท่อ3 นิ้วครับ ฮะ
ได้เอาลบไปขายที่เดียวขาด
เออ ขาดนะทุกคน
เกรงใจเลยเหมือนมันคงจิตไขขาดหมดอะ
ลองถ่ายคอนกรีตดูดิ <laughs> นะ CMT ครับ โอ้ดูดิขาดนะ สับขาดหมดครับ ดู โอ้ โหไม่ตัดเครือขาดเลยไหม ป๊าด อย่าเจอน้องงูก็พอ ผมวิ่งหนีแล้วนะ เดินไประแวงไปเว้ย เฮ้ย คลองได้เอา คลองเด้ คลองเด้ นี่ นี่ คลองอยู่นี่ นี่ นี่ นี่คลองอยู่นี่ นี่ อู้ น้ำไหลแรงมาก โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ แดดร้อนมากครับทุกคน โทรศัพท์ตัด